สวัสดีค่ะ พบกับครูจุ้ย Chem ByJui อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับมวลต่อโมลนั่นเองเนาะใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยเนาะ ก็ขอสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะสำหรับเนื้อหาในวันนี้เกี่ยวกับมวลต่อโมลนั่นเองมวลต่อโมลคืออะไรเรามาดูกันเนาะมวลต่อโมลเนี่ยจะมีหน่วยเป็นกรัมต่อโมลเป็นการพูดถึงสารนะว่ามีกี่กรัมในหนึ่งโมลนั่นเองนะว่ามี สารอยู่กี่กรัมในหนึ่งโมล ถ้ามาเป็นธาตุสมมุตินะลูกถ้าสารของเรามาเป็นธาตุ นะ อ่า ถ้ามาเป็นธาตุธาตุใดๆก็ตามตัวนี้หนึ่งโมลจะมีค่าเท่ากับมวลอะตอมหรือมวลอะตอมสัมพัทธ์ของธาตุธาตุนั้นนะของธาตุธาตุนั้น โดยที่เราจะใช้เลขตัวเดียวกันได้เลยแต่เราจะมีหน่วยเกิดขึ้นมาคือเป็นกรัมต่อโมลนั่นเองนะเป็นกรัมต่อโมลนั่นเองก็คือเราไปใช้เลขของมวลอะตอมหรือมวลอะตอมสัมพัทธ์นั้นได้เลยเนาะก็คือเปิดตารางธาตุแล้วก็สามารถตอบได้เลยว่า ธาตุนี้นะมีมวลต่อโมลเท่าไหร่เนาะใช้เลขมวลอะตอมมาตอบได้เลยแต่ถ้าเขาถามเป็นมวลอะตอมหรือมวลอะตอมสัมพัทธ์เราก็ตอบเป็นเลขเดิมนั่นแหละแต่จะไม่มีหน่วยนั่นเองนะนี่คือข้อแตกต่างของมวลต่อโมลกับมวลอะตอมนะคราวนี้เนี่ยถ้ามาเป็นสารประกอบล่ะตัวนี้นะข้อสอบชอบเอาไปถามถ้าเป็นสารประกอบหนึ่งโมลนะจะมีค่าเท่าไหร่ก็คือการหามวลโมเลกุลของสารนั้นนั่นแหละนะเราจะได้ตัวเลขออกมาค่าค่าหนึ่ง ตัวเลขนั้นนำมาใช้ได้เลยแล้วก็ใส่หน่วยเป็น กรัมต่อโมลเข้าไปใส่หน่วยเป็นกรัมต่อโมลเข้าไปในตัวเลขนั้นอ่ามาดูตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างเช่นครูยกตัวอย่างคาร์บอน คาร์บอนมีมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับสิบสองถ้าโจทย์ถามมวลอะตอมหรือมวลอะตอมสัมพัทธ์ตอบสิบสองเฉยๆเลยไม่ต้องมีหน่วยถูกต้องไหมลูกอ่ะต่อไปถ้าครูถามว่าคาร์บอนหนึ่งโมล มีค่ากี่กรัมเนี่ยนักเรียนก็ใช้ตัวเลขตัวเลขเดิมเลยก็คือสิบสองตัวนี้นะสิบสอง นะเอามาจากมวลอะตอมสัมพัทธ์ได้เลย นะแล้วก็ใส่หน่วยเป็นกรัมต่อโมล นะเป็นการแสดงให้เห็นว่าตัวนี้นะมีค่าเป็นสิบสองกรัมในหนึ่งโมลนั่นเอง มีค่าเป็นสิบสองกรัมในหนึ่งโมลนั่นเองโอเคเนาะต่อไปมาดูตัวที่เป็นสารประกอบบ้าง อ่า ครูยกตัวอย่างตัวนี้นะครูจะยกตัวอย่างเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าถามเป็นมวลโมเลกุลนะเราเคยคิดมาแล้วแหละมวลโมเลกุลนะ หรือเขาจะเขียนเป็น เอ็ม ดับเบิลยู ก็ได้ มวลโมเลกุล หาได้อย่างไร หาจากองค์ประกอบของธาตุแต่ละตัวในสารประกอบนั้นนะ คาร์บอนถ้าเปิดตารางธาตุดูคาร์บอนมีมวลอะตอมเท่ากับ สิบสอง เนาะ ส่วนออกซิเจนมีมวลอะตอมเท่ากับ สิบหก นะ แต่ยังไม่สามารถเอามารวมกันได้ เพราะว่าออกซิเจนมี สอง อะตอม ต้องคูณ สอง เข้าไปด้วยเป็น สามสิบสอง สิบหก สอง สามสิบสอง เอา สามสิบสอง บวกกับ สิบสอง เป็น สี่สิบสี่ เราได้มวลโมเลกุลออกมานะ ถ้าถามถึงมวลโมเลกุลตอบแค่นี้เนาะ แต่ถ้าถามมวลต่อโมลเมื่อไหร่ อยากรู้ว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่ง โมล จะมีค่าเป็นกี่กรัมเนาะ จะมีค่าเป็นกี่กรัม ใช้เลขเดิมได้เลยคือ สี่สิบสี่ นะ ใส่หน่วยเข้าไปเป็นกรัมต่อโมลเนาะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามมวลต่อโมลของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ตอบเลย สี่สิบสี่ กรัมต่อโมล นี่คือวิธีการคำนวณหามวลต่อโมลของสารนั่นเองเนาะ มวลต่อมวลของสารนั่นเองอ่ะตัวอย่างเช่น ครูจะลองยกตัวอย่างเนาะ สักตัวอย่างหนึ่งละกัน อ่า ซี เก้า เอช แปด โอ สี่ ตัวนี้คือสูตรของแอสไพรินนะ เป็นยาบรรเทาอาการปวดนะ ยาลดไข้ตัวนี้มีสูตรคือ ซี เก้า เอช แปด โอ สี่ นะ มีคาร์บอน เก้า อะตอม ไฮโดรเจน แปด อะตอม และออกซิเจน สี่ อะตอม ตามลำดับเนาะ เราจะมาดูกันว่าถ้าครูอยากรู้มวลโมเลกุลของแอสไพรินนี้นะ ว่ามีค่าเท่าไหร่ เราจะคำนวณได้อย่างไรเนาะ เริ่มกันเลยอ่ะคาร์บอน ถ้าตามตารางธาตุนะ คาร์บอนมีมวลอะตอมเท่ากับ สิบสอง ครูปัดเป็นเลขกลมๆเลยนะลูก อ่า ปัดเป็นเลขกลมๆให้ดูก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณเนาะ คูณกับ เก้า เก้า คือจำนวนอะตอมนะ เก้า คือจำนวนอะตอมของคาร์บอนในสูตรนี้นะ ต่อไปบวกกับไฮโดรเจน ก็คือมีมวลอะตอมเท่ากับหนึ่งนะ ครูปัดเป็นเลขกลมๆเลยนะ ดูในตารางธาตุได้นะลูก โอเค ต่อไปคูณกับ แปด แปด คือจำนวนอะตอมของไฮโดรเจนนะว่ามี แปด อะตอมในสูตรนี้ แล้วก็สุดท้ายคือออกซิเจน ออกซิเจนในตารางธาตุมีมวลอะตอมเท่ากับ สิบหก นะ คูณกับจำนวนอะตอมของเขาคือ สี่ เนาะ สิบสอง เก้า คือ หนึ่งร้อยแปด นะ บวกกับ แปด บวกกับ สิบหก สี่ หกสิบสี่ นะ สิบหก สี่ หกสิบสี่ นะ ตัวนี้ คราวนี้ สาม ตัวรวมกันได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้คำตอบเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ คือค่าของอะไร หนึ่งร้อยแปดสิบ คือค่าของมวลโมเลกุลนั่นเอง ตัวนี้นะเป็นมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลนะจะไม่มีหน่วยตอบเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ถ้าครูอยากรู้ว่ามวลต่อโมลมีค่าเท่าไหร่นะมวลต่อโมลมีค่าเท่าไหร่ ตอบเลขเดิมเลยคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมต่อโมล ต้องมีหน่วยเป็นกรัมต่อโมลเข้ามา เพราะฉะนั้นการคำนวณหามวลต่อโมลของสารประกอบ เราสามารถคำนวณหาจากมวลโมเลกุลของเขาได้เลยลูก เพียงเพียงแค่เพิ่มหน่วยเข้าไปเป็นกรัมต่อโมลนั่นเอง โอเคเนาะ นี่คือเกี่ยวกับเรื่องมวลต่อโมลนะ เกี่ยวกับเรื่องมวลต่อโมลนั่นเอง โอเคนะ นี่คือวิธีการคำนวณหาเนาะ นี่คือวิธีการคำนวณหานั่นเอง ส่วนทำไมถึงมีค่าเท่ากันนะ ทำไมถึงมีค่าเท่ากันนักเรียนดูตรงนี้เนาะ เช่นไฮโดรเจนนะ ถ้าครูอยากรู้นะ ไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมนะ ตามปกติแล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ทราบว่าไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมเนี่ยมีมวลเท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม นี่คือมวลที่แท้จริงเลยนะลูก หนึ่งอะตอมของไฮโดรเจนมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัม อ่า แล้วถ้ามวลของไฮโดรเจนในหนึ่งโมลล่ะ มีค่าเท่าไหร่นะ ไฮโดรเจนหนึ่งโมลมีอยู่ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อะตอมนะ ไม่ใช่หนึ่งอะตอมนะ มี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อะตอม เยอะมากๆเลยในหนึ่งโมล อ่า จะมีมวลเท่าไหร่ครูก็แทนค่าเข้าไป หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะ อ่า หารด้วยหนึ่งอะตอมคูณกับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อะตอมเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาเนาะ ครูจะได้ค่าออกมาเป็น เก้าจุดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ หนึ่ง กรัมนะ คูณเข้าไปให้เรียบร้อยได้ค่าออกมาประมาณ หนึ่ง กรัม หนึ่ง กรัมนี้คือกรัมต่อโมลนะ คือกรัมต่อโมลนั่นเอง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเลขหนึ่งตัวนี้ก็จะมีค่าตรงกับเลขที่อยู่ในตารางธาตุเลยเนาะ ตรงกับเลขที่อยู่ในตารางธาตุเลย ใกล้เคียงกันเนาะ หรือใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเขาจึงสรุปว่าการจะหามวลต่อโมลก็คือหาได้จากมวลอะตอม มวลอะตอมสัมพัทธ์นั้นของธาตุนั้นๆนะ หรือหาจากมวลโมเลกุลของสารประกอบได้เลยนั่นเอง โอเคเนาะ นี่คือการคำนวณหามวลต่อโมล โอเคเนาะ ถ้ายังไงนักเรียนก็ลองไปฝึกคำนวณหามวลต่อโมลของสารแต่ละชนิดดูนะ ได้ไม่ได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ